มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ชาวบ้านแห่ดูลูกหมูป่าประหลาด ออกมาจากท้องแม่มีหนึ่งหัวแปดขาสี่หูสองเพศในตัวเดียว ไม่พลาดดอกไม้ธูปเทียนขอหวยลุ้นรวยได้เลขสมใจครับ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวบ้านโคกถาวร ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี พากันเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สองร้อยหนึ่ง ของนางสุขสันต์แสงธรรมลงค์ เจ้าของฟาร์มสุภวัฒน์หมูป่าฟาร์ม หลังทราบว่าแม่หมูป่าตกลูกแฝดประหลาดออกมา มีหนึ่งหัว แปดขา หูสี่หู มีสองเพศ ลำตัวติดกัน จึงพากันมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเองครับ และไม่พลาดขอโชคลาภตามความเชื่อยิ่งใกล้วันหวยออกครับ โดยนางสุขสันต์ได้พาไปดูคอกหมู เจอแม่หมูป่าชื่อมะลิ เพิ่งออกลูกมาเมื่อวานนี้แปดตัว มีหนึ่งตัวเป็นลูกหมูป่าแฝด มีหนึ่งหัว มีขาแปดขา มีหูสี่หู และมีลำตัวติดกัน มีสองเพศครับ ชาวบ้านที่มาเห็นบางคนถึงกับจุดธูปขอโชคลาภและเลขเด็ด ต่างจ้องดูลูกหมูเห็นเป็นตัวเลข สามห้า และ ห้าสาม อย่างชัดเจน แต่ถ้าดูอีกมุมหนึ่งจะมองเห็นเป็น สองหกหกสอง ซึ่งชาวบ้านที่มาดูบางคนบอกว่าเห็นสามตัวเป็น แปดห้าสาม แต่บังเอิญตรงกับเลขดังครับ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ